สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องภาษาไทยและอักษรไทยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาอ่าน vocabulary กันก่อนค่ะ คำที่ 1 language ภาษา คำที่ 2 respect เคารพ คำที่ 3 symbol สัญลักษณ์ ภาษาไทยและอักษรไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้ ทำให้ชาติไทยมีภาษาและอักษรไทยใช้ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ภาษาและอักษรไทย จึงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปหลักศิลาจารึกค่ะ Teacher มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ
เด็กเอ๋ย เด็กน้อย โอ๊ย ทำไมครูต้องให้คัดลายมือตอนปิดเทอมด้วยอ่ะ
<laughs> ก็เอาไว้ฝึกสมาธิยังไงล่ะ ถ้าเราเขียนภาษาไทยถูก เราก็จะเข้าใจในรูปแบบตัวอักษรนะ
โอ๊ย ทำไมมันยากจัง
โถ คัดไทยง่ายจะตายไป เสร็จแล้วเนี่ย
ไหน แก่นแก้วยังเขียนไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องเขียนเลย พิมพ์เอาง่ายกว่า ไม่เมื่อยด้วย
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆเพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองนะ
ปู่ครับปู่ นี่หินอะไรเหรอครับ มีรอยเต็มเลย
อ๋อเขาเรียกว่าศิลาจารึกไงล่ะ
แล้วมันเขียนว่าอะไรล่ะคะ
เขียนเรื่องราวสมัยสุโขทัยอย่างหลักศิลาเนี่ยเป็นที่มาของตัวอักษรไทยที่พ่อขุนรามคิดค้นขึ้น
โอ้ ถ้าไม่มีพ่อขุนราม แล้วก็คงไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ
ใช่แล้วจ้ะตัวอักษรไทยเป็นมรดกของคนไทยเข้าใจไหมเมฆ
เฮ้ย
ครับ เข้าใจแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
ว่าเราจะต้องจักรจี้จักรจี้จักรจี้
เอาเอา อย่าทะเลาะกันสิหลาน
ฮัชชิว
เอาอุ้ย
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไง อย่าไปเลย
ฮะ อ๋อ ลืมไป เธอมันยายขี้กลัวนี่นา
ฉันไม่กลัวซะหน่อย จะไปก็ไปสิ
เย้ ถึงแล้ว
<laughs>
ฮะ นี่มันศิลาจารึกนี่
เมืองสุโขทัยรัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สวัสดีค่ะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ เจ็บมากไหม
พวกเจ้าเป็นใครกันน่ะ
ว้าว นี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแกะตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1,205 ศกปีมาแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทย ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ เอ๊ะ นั่นคือสิ่งใด ใบลานหน้าตาชอบกลนั่น และยังตัวอักษรอีก
อุ๊ยไม่มีอะไรนี่คะ
นั่นแสงประหลาดจากเจ้าแมวคือสิ่งใด ผู้เจ้าเป็นใคร
แก่นแก้ว ไปเร็ว ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่อ่านให้ฟังนะครับ บ๊ายบาย
อ๋อไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พวกเจ้าจะไปไหน พวกเจ้าอยู่ไหน
ไม่มีใครเห็นเราแล้วมั้ง
เร็วๆสิ เดี๋ยวกลับไปไม่ทันนะ
เอาอย่าทะเลาะกันสิ
ไหน ใครทะเลาะกัน ไม่มีนะครับ ใช่ไหมตะวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อดีแล้วล่ะ
คุณปู่คะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้ปอมี 1,205 ศกปีมาแม่เพราะขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ แปลว่าอะไรเหรอคะ
แปลว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวหนังสือไทยแบบที่จารึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งขึ้นเมื่อพ.ศ. 1826
2564 ลบ 1826 เท่ากับ 738 แปลว่าเรามีตัวอักษรไทยใช้มาต้อง
อืม
738 ปีแล้ว
ใช่แล้วล่ะหลาน
ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถ้าไม่มีตัวอักษร ก็คงไม่มีตัวหนังสือไทยที่จะเขียนไดอารี่ในวันนี้ ต้องขอบคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมากนะครับ
การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย การแสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ 1. เมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพธงชาติไทย 2. ขณะร้องเพลงชาติ ทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพ 3. นักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่สืบต่อไป ดังภาพที่ teacher ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันเลยนะคะ เป็นภาพที่เขียนตัวหนังสือไทยนะคะ ได้สวยงามมากๆเลย เด็กๆอย่าลืมไปฝึกคัดลายมือกันนะคะ จะได้เขียนได้สวยงาม ดังตัวอย่างที่ teacher ให้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราได้รับความรู้กันมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกำเนิดของอักษรไทยนะคะ ที่กำเนิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ โดยสร้างขึ้นคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ และการที่นักเรียนนะคะ แสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เด็กๆอย่าลืมนำบทเรียนนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ